ครับว่ามีเด็กน้องๆหนูๆตัวเล็กๆขึ้นกระบะรถพบเห็นนะครับว่าขับผ่านโรงเรียนนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ส่งผลกระทบให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ อันตรายรับส่งแบบนี้อันตรายนะครับ มาให้แล้วจากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนะครับ มาพูดเกี่ยวกับช่วงเทศกาลบอลโลกนะครับ รณรงค์ต้องบอกผู้ปกครองได้นะครับ เคล็ดลับคืออย่างเช่นพักเที่ยง ไม่ได้นะครับ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ เด็กโตขึ้นมาหน่อยก่อนนะครับ เห็นเด่นชัดเลย เป็นการจับอนาคตของพวกเราเองนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ การเข้าไปอยู่ในคุกในเรือนจำนะครับ ไม่ได้สวยหรูมา แต่อยู่ในคุกเนี่ย โดนฟ้องบ้างได้ เป็นภาพที่สะเทือนใจ เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับ ต้องปรามนะครับ ให้เข้าใจโทษของพิษภัยนะครับ และมี มุกนะครับ สัญญากับพี่นะครับ อนาคตของชาติครับครูครับรองผู้อำนวยการครูจอมครับคณะครูด้วยนะครับ ก็นักเรียนน้องๆครับ น้องๆดูหน้าตาตั้งใจเรียนมาก ผมชื่นชมนะครับ เดี๋ยวรบกวนเวลาไม่มากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เทศบาลบางแก้วนะครับ โดยการนำนะครับ พวกเราลองกล่าวพร้อมๆกันสิว่านะครับตามครูนะครับ ขอปฏิญาณตนว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยว และการพนันโดยเด็ดขาด ร่วมกับเราด้วยครับ